ไม่ใช่ถิ่นอาศัยตามธรรมชาติของเขา แต่พอปล่อยให้เขาอยู่เขาก็เลยยึดเป็นของเขาเลย
แต่มีบางเสียงบอกว่า ลิงอยู่ก่อนมนุษย์
เออ
เอางั้นคนก็ย้ายดิเอาไหมอ่ะ
มันมีเสียงอีกเสียงหนึ่ง
มันก็ต้องเป็นอย่างนั้นอ่ะ
บอกคุณจะย้ายใครพวกคุณเพิ่งมาบรรพบุรุษของเราเนี่ยมันอยู่ตรงนี้มันตั้งแต่ก่อนหน้านั้นแล้ว
คนก็ ครับ
เอา
เพราะฉะนั้นจะตกลงจะฟังใครจะย้ายใคร
เราพยายามจะหาวิธีอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุขที่สุดนะ
ต้องพยายามนะฮะ
ค่ะ
อืม
ครับ
หาใหญ่นะ
วันนี้เรื่องใหญ่มากเลยเพิ่ง
ครับ
จริง
เกิดมาเพิ่งเคยเห็นว่าโดนทำร้ายรุนแรงขนาดนี้
แต่ละที่ก็จะมีปัญหาต่างไปอย่างเช่นถ้าเป็นบ้านพวกเราเนี่ยไม่ได้อยู่มีลิงแล้วก็มีเรื่องแบบปัญหาหมาจรจัดอะไรอย่างเงี้ยเ
มีเหมือนกันใช่
เออ
กี่ยวกับเรื่องของสัตว์นะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวพักเรื่องของสัตว์แล้วช่วงหน้ามาดูเรื่องคนกันหน่อยเ
ครับ
อืม
ดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปหัวหินค่ะหัวหินนอกจากจะเป็นถิ่นมีหอยแล้วหัวหินยังมีความโหดเพราะว่าที่ล้อมเอาไว้นั่นเด็ก15โดนยิงค่ะ
อุ้ยโหดว่ะ
อืม
คุณช่วยฉันได้ไหม
สักวันหนูจะไปเป็นแชมป์โลก
ฉันเชื่อในความมุ่งมั่นของเขา ฉันจึงเลือกแต่สิ่งที่ดี Hi-Q 1 Plus Super Gold หนึ่งเดียวที่มีซินไบโอติกเอกสิทธิ์เฉพาะ และมีวิตามิน B12 เพราะความตั้งใจจะพาเขาไปได้ไกลกว่า
ต่อไปสนามไหนดีคะ
Hi-Q 1 Plus Super Gold
ไม่ว่าเรื่องสำคัญของเราจะเล็กหรือใหญ่แค่ไหน โตชิบ้าคิดมาให้แล้วทุกเรื่อง เข้าสู่ 55 ปีของความใส่ใจ ไม่มีเรื่องไหนเล็กเกินไปสำหรับเรา
กันแดดละลายหมดแล้ว โอ๊ยเหนอะ กันแดดไม่เหนอะต้องนี่ซิตรากันแดดแตงโม สูตรเย็น ผสานไฮโดรคอลลาเจนวิตซีซึมไว ไม่เหนียว ผิวดูใสใน 5 วัน SPF 50 พร้อมสูตรใหม่ กันแดดบลูเบอรี่
มีลูกค้าท่านหนึ่งชื่อคุณจ๊อบสงสัยโปรยางของเราว่าคุ้มจริงไหม เดี๋ยวจัดให้ครับ เพราะเรารับประกันบาดบวมแตกเป็นฟรี1ปีแถมให้ผ่อนได้ทั้งร้าน 0%นาน 10 เดือน เรากำลังเดินทางไปหาเพื่อพิสูจน์ให้คุณเห็นว่าโปรโมชั่นยางของพีควิกคือโปรที่ยิ่งใหญ่แบบนี้คุ้มหรือยังครับคุณจ๊อบถึง 30 เมษายนนี้
ใหม่ครีโมช็อกโกครัชสตรอเบอรี่ อร่อยหลายชั้น กับแท่งช็อกโกแลตบาร์ซอสรสสตรอเบอรี่และเคลือบด้วยช็อกโกแลตครีโมช็อกโกครัชอัพฟิลฟินทุกชั้น
มาไลฟ์สดกันตัดผมมาไม่เข้ากับหน้าไม่ self อะรอผมยาวกว่านี้ก่อน ใช้ซันซิลเลย มี Active Infusion ไบโอตินวิตามินช่วยให้ผมแข็งแรงขึ้น 5 เท่า นั่นละมาสะบัดผมยาวกัน ใหม่ วิตามินบูสเตอร์ สวยเร็ว ติด speed
เทพไทยมีสูตรช่วยลดการเสียวฟันด้วยส่วนผสมของสมุนไพรและโพแทสเซียมไนเตรต จากการทดสอบพบว่ารู้สึกช่วยลดการเสียวฟันได้ดี สุขภาพช่องปากก็ดีดีหลอดหนึ่งใช้นานจนลืมคุ้มจริง ๆ ค่ะ
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
เทพไทย
เมื่อมีอาการปวดใช้พลาสเตอร์บรรเทาปวดตราเสือบรรเทาอาการปวดกล้ามเนื้อด้วยตัวยาสูตรจากไทเกอร์บาล์มยืดหยุ่นได้พลาสเตอร์บรรเทาปวดตราเสือปิดที่ปวดเพื่อบรรเทา
หน้ามีปัญหาใช้ 3 ตัวช่วยจากจุฬาเฮิร์บแต่ยิ่งบวก ยิ่ง boost บวกหัวเชื้อกลูต้าไฮยา ช่วยลดเลือนริ้วรอย ฝ้าแดดดูจางลง และหน้าดูใสใน 7 วัน แครอทลำไย แตงโม บวกหัวเชื้อกลูต้าไฮยา จากจุฬาเฮิร์บ
เยอะได้อีก เล่เพิ่มปริมาณ เยอะขึ้นจุใจคุ้มเกิน เพิ่มมาเยอะก็จ่อยได้อีกเยอะเลย เพิ่มปริมาณเยอะขึ้นจุใจ ราคาเดิมไปซื้อเลย
น้องใหม่ซ่าลิปตันซ่าเพิ่มความเปรี้ยวหวานสดชื่นซ่า ไม่ชาแท้ๆและกลิ่นเลมอน น้ำตาล0%ซ่าอร่อย100%ใหม่ลิปตันซ่า
ฟันโอ6ชิ้นคุ้มนะ6ชิ้นคุ้มนะ6ชิ้นคุ้มนะฟันโอถูกใจปะละอร่อยฟินนะจ๊ะ6ชิ้นคุ้มนะฟันโอ ฟันโออร่อยฟันโอ้โห คุ้มจริง6ชิ้น
ดาวไดกิน
5 ดาว ดาวคุ้ม มีประหยัดกว่า 13,000
ไดกิน Max Inverter Star Series
สัตว์อะไรวิ่งเร็วที่สุดในโลก
ทั้งคู่เหมือนกันแทบทุกอย่าง แต่จริง ๆ แล้วเขาต่างกัน ชมเสริมยูด้วย Enfagrow Gentle Care สูตรเฉพาะที่มี MFGM PHP และมีแคลเซียมที่มีส่วนช่วยในการทำงานตามปกติของเอนไซม์ในระบบย่อยอาหาร Enfagrow Gentle Care
ไดกิน คุ้มดีมีคืน
คืน wallet สูงสุดมูลค่า 3,200 บาท
คุ้มง่ายแค่ลงทะเบียนถึง 31 พฤษภาคมนี้
ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบิน แก้ท้องอืด แก้ปวดท้อง แก้ท้องเสีย ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบินฝาเขียว อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
เฮโมวิตโก มีวิตามินและเกลือแร่รวม 15 ชนิด ยาบำรุงร่างกายเฮโมวิตโกวันละ 1 เม็ด อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
Pepsi Thirsty for more. อร่อยดี อร่อยดี อร่อยดีครับพ่อ
อร่อยดีคำนี้ได้มาไม่ง่าย เพราะต้องทำอย่างตั้งใจ ใส่ใจ และสร้างสรรค์กะทิ100%ตาอร่อยดี การันตีคุณภาพกว่า 70 ประเทศ อร่อยดีทั่วไทย อร่อยไกลทั่วโลก
เพราะกันแดดที่ใช้อยู่อาจปกป้องได้ไม่ดีพอ
เจอแล้วตัวที่ใช่
ใหม่กันแดดเบาผิว Garnier Super UV Serum ด้วย 2 พลังกันแดด SPF 50 บวกผสานวิตามินซี ช่วยปกป้องผิวถูกทำร้ายจากแดดได้ถึง 99%และช่วยลดเลือนจุดดำ พร้อมเนื้อเซรั่มกลืนหายไปกับผิว
เบาสบายเหมือนไม่ได้ทา
ใหม่กันแดดเบาผิว Garnier Super UV Invisible Serum
กันแดดดีที่สุดของก้าวการนิเย่ธรรมชาติในแบบคุณ
สนับสนุนโดย นี่เลยยาแก้ไอตราเสือดาวรสน้ำผึ้งผสมมะนาว แก้ไอขับเสมหะ ชุ่มคอ ยาแก้ไอต้องตราเสือดาว ลูกชิ้นเรือสามรำ เขียนไม่ผิดแต่ผิดที่ไม่ได้ลอง อามาโดโกคอลลาเจน ทนด้วยคอยทองแดง ทนทุกสภาพอากาศ Carrier Copper ทนทานดูแลนานกว่าเดิม
8:22 นาทีค่ะคุณผู้ชมมีคุณยายท่านหนึ่งเขาไปร้องกับกันจอมพลังบอกว่าหลานสาวชื่อว่าน้องฟ้าหายไปแล้วคาดว่าคนที่ลักพาตัวไปก็น่าจะเป็นสามีเขาที่เคยมาประกาศข่มขู่ว่าเดี๋ยวจะฆ่าให้ตายให้หมดทั้งครอบครัวเลยใครก็ทำอะไรกูไม่ได้เพราะกูเป็นลูกตำรวจค่ะ กันจอมพลังพอได้รับทราบเรื่องจากคุณยายสุดใจนะคะบอกว่าหลานสาวเนี่ยไปคบกับนายบอยซึ่งนายบอยเนี่ยเป็นทหารหนีกองทัพ
นะฮะแต่อีกเรื่องหนึ่งไม่มีความช้ำอย่างแน่นอนเหมือนกันครับผลฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีกเมื่อคืนที่ผ่านมาชูรูปหัวใจเอาไว้ให้
ครับ
อันนี้หัวใจเหรอ
อืม
หัวใจฮะนี่คือดาวินยูนเยสดาวินยูนเยสเวลาเขายิงประตูได้เนี่ยเขาจะทำรูปหัวใจ
ครับ
ค่ะ
ส่งให้กับบรรดาแฟนบอลเพราะเมื่อคืนนี้เขาซัดไป2ประตูคนเดียวแต่ว่าเมื่อคืนนี้ลิเวอร์พูลเพียวๆยิงให้อีกฝั่งนึงอีกต่างหากอ่ะดูน้ำใจของหงแดงลิเวอร์พูล
เออ ครับ อืม
โอ้โห
เอาชนะสตาร์บัคไม่ใช่สิ
สปาร์ตาปราเขาทำแบบนี้ให้ลิเวอร์พูลโอเคแล้วก็ทำแบบนี้อ่ะนี่
สปาร์ตาปรากหน่อย ผมทิมหน้าเลยเหรอ
<laughs> นี่เอ้ยไม่ใช่อันนี้มัน3
รักมาก
นิ้วนี่
โอ้โหคาราบาวครับเพิ่งได้แชมป์มา
เขาทิ่มหัว
คุณผู้ชมครับใครที่เป็นผู้ประกอบการนะครับโดยเฉพาะผู้ประกอบการที่อยู่ในกลุ่ม Life Science มีเรื่องมาแจ้งให้ทราบว่านี่เป็นข่าวดีด้วยนะเพราะว่าศูนย์ความเป็นเลิศด้านชีววิทยาศาสตร์หรือว่า T-Cells เขามีแผนงานนะครับที่จะสนับสนุนให้กลุ่มผู้ประกอบการกลุ่มนี้ประสบความสำเร็จยิ่งยิ่งขึ้นไปติดตามรายละเอียดพร้อมกันครับ
TCELS นะคะ เรามีกลยุทธ์ในการสนับสนุนแล้วก็ดูแลผู้ประกอบการนะคะ เรามีกลยุทธ์ที่เรียกว่า inbound กับ outbound ส่วนที่เรียกว่า outbound เนี่ยเรามี2 stage stage แรกคือเป็น stage น้องๆ ที่เป็นพวกสตาร์ทอัพทั้งหลาย คือเราได้ customize หลักสูตรทำให้น้องๆ กลุ่มสตาร์ทอัพเนี่ยเข้าใจแผนธุรกิจเข้าใจการตลาด ส่วน stage ที่2เนี่ยเราไปดูแลผู้ประกอบการที่เป็น SME ระดับกลางแล้วก็ระดับใหญ่นะคะ ซึ่งท่านเหล่านี้เข้าใจในระบบธุรกิจและการตลาดอยู่แล้ว แต่สิ่งที่ท่านเหล่านี้ต้องการมากกว่านี้ก็คือความพร้อมในการที่จะเข้าสู่ตลาดทุนอย่างยั่งยืน ส่วน stage ที่3เนี่ยท่าน SME หรือ SML ที่มีความพร้อม เราจะต้องช่วยให้ SME ท่านเหล่านี้สามารถไปขับเคลื่อนสู่ตลาดสากลได้ นี่เราเรียกว่าเป็นกลยุทธ์แบบเอาบาวและที่สำคัญที่สุดวันนี้พอร์ตเรายังไม่เต็ม เราจึงมีแผนในการที่จะทำโรดโชว์ไปทั่วประเทศเลยค่ะในทุกภาคนะคะ เพื่อไป scouting ไปคุยกับท่านนะคะว่าท่านประสงค์ให้เราช่วยเหลืออย่างไรในบทบาทของ TCELS ที่เป็นองค์กรของรัฐ ในการที่จะยกระดับท่านผู้ประกอบการที่อยู่ในอุตสาหกรรม life science ทั้งหลายนะคะ เราอยากจะเชิญชวนนะคะให้น้องๆฝั่งสตาร์ทอัพทั้งหลายนะคะ หรือท่านที่ผู้ประกอบการในธุรกิจของ life science นะคะ SME SML นะคะ เข้ามาร่วมงานกับเรานะคะ แล้วในงานนี้นะคะ ท่านจะได้รับการช่วยเหลือจาก TCELS เต็มรูปแบบเลยค่ะ ดังนั้นนี่คือหน้าที่หนึ่งของ TCELS ที่จะช่วยเหลือท่านให้ท่าน speed up ในการที่จะเข้าไปสู่ระบบการแข่งขันได้อย่างยั่งยืนอย่างรวดเร็วด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะ TCELS เนี่ยยังจะมีอีเวนต์ใหญ่ชื่อว่า Bio Asia Pacific 2024 นะคะ จึงขอเชิญชวนท่านนะคะ ก็มาที่งานนี้ได้เช่นเดียวกันค่ะ
ตื่นเต้นแทนผู้ประกอบการกลุ่ม Life Science นะ เพราะว่ามีตัวช่วยดีๆ แบบนี้เข้าไปปรึกษาได้ตลอดเลยนะครับ ช่วยกันยกระดับอุตสาหกรรมนี้ไปพร้อม ๆ กันครับ
ส่วนถ้าคุณผู้ชมอยากจะได้โทรศัพท์มือถือเครื่องใหม่ และไม่อยากจะเดินออกไปหาซื้อเอง วันนี้มีมานำเสนอค่ะ